สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ SHIMARU KUNG นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอน combo เอ่อ ดาบบอสแจ็คกับหมัดหมัดอะไรวะเขาเรียกหมัดอะไรวะหมัด หมัดมังกรวีสองนะครับไปดูกัน ก็ก็มีอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งแต่มันต้องใช้แบบความไวนิดนึง รีรี reset ตัวละครหน่อยเดี๋ยว แล้วก็แล้วก็เข้าโคลอแล้วก็เข้าอันนี้ใหม่ อีกอันหนึ่งมันแบบมันเป็นแบบ combo แบบต้องใช้ skill นี้ skill สองอันนี้ปุ๊บแล้วก็ skill หนึ่งอะแต่มันต้อง มันต้องไวทุกคนเข้าใจปะมันต้องไวอะ skill นี้ปุ๊บว่า dash dash แล้ว skill นี้ ต้องไวต้องแม่นประมาณนี้ ไปดูเลย ที่เดิมที่เดิม โอกาสติดยากด้วยครับ ก็แนะนำให้ใช้ combo อันแรกดีกว่าแต่อันนี้มัน one shot ไง ถ้าทำติด อ่าลืมอะไรออก จะติดไหมวะ ยากด้วย มานี้ทุกคน โอ้เกือบตายอ่ะไม่ one shot เลย เออ ก็มานี้ทุกคนมีสอง combo จะแนะนำโอเคอยากให้ผมทำ combo อะไรก็เม้นมาได้เลยผมจะอ่านทุกเม้นเพราะคนเม้นน้อยอยู่แล้ว